สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเศกสกลชาแนลนะครับผม วันนี้ผมเศกสกลก็พาพี่น้อง เข้าสวนมะเขือเทศอีกครั้งนะครับ เพื่อมาชมการขึ้นราว ชั้นที่3นะครับ วันนี้ก็ได้ขึ้น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม การขึ้นราวชั้นที่3ก็ทำคล้ายๆกันกับ ชั้นที่2นะครับ โดยการ มัด ที่หลักแรกนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ชั้นที่3ก็จะทำง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้นมะเขือเทศของผมก็ สูงขึ้นมาแล้ว ข้อควรระวังในการขึ้นชั้นที่3นะครับ ก็จะให้พี่น้องระมัดระวังไปที่ อย่ารัดยอดอ่อนนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องสังเกตไปที่ช่อดอกนะครับ ไม่ให้เชือกทับช่อดอกอีกนะครับ ให้ระมัดระวังกันด้วย วันนี้ผมก็ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะ ให้พี่น้องได้ชมนะครับ จะเป็นชั้นแรกก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อขึ้นมาก็จะเป็นชั้นที่2นี่ก็คือชั้นที่3นะครับผม เราต้องรอเวลาให้มะเขือเทศเจริญเติบโตอีกนะครับ แล้วเราจะมาขึ้นอีกเป็นชั้นที่4หรือ5นะครับผม ตอนนี้ก็อายุมะเขือเทศก็ได้เดือนกว่าๆแล้วนะครับผม ก็จะมี ช่อดอก ออกมาเยอะแล้วนะครับ มีให้เห็นเยอะแล้ว ช่อแรกก็จะเป็น ลูกแล้วนะครับผมจะให้พี่น้องได้ชมนะครับ เป็นลูกแล้วครับติดลูกแล้ว ช่อแรกที่ออกมา การวางเชือก จะให้พี่น้องได้ชมนะครับ จะไม่รัดยอดอ่อน หรือทับ กิ่งก้าน ของใบ จะวางไปที่ตามระดับของต้นมะเขือนะครับ ให้พี่น้องได้ชม จะไม่รัดยอดอ่อน และก็ช่อดอกนะครับ ช่อดอกก็จะอยู่ อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ดึง เชือกรัดต้นมะเขือเทศมากนะครับ จะให้พี่น้องสังเกต ทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ผมจะไม่ดึงรัด เพราะว่ามันจะเป็นการดัดต้นมะเขือเทศของเรา มากเกินไปนะครับแล้วก็จะทำให้มะเขือเทศของเรากินน้ำไม่ได้ ดอกอาจจะหลุดร่วงได้นะครับผม ต้นจะเหี่ยวเฉา เราต้อง แค่ดึงพอตึงๆมือนะครับ แล้ว ชั้นที่4เราก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม แต่เราไม่ต้องดึงรัด เราก็ ขึ้นแค่ประคองไว้ ไม่ให้ต้น หักนะครับ พอเราขึ้นถึงชั้นที่5หรือชั้นที่6ก็จะขึ้น แบบที่ว่าไม่ต้องดึงรัดแต่จะปล่อยให้ประคองไว้เฉยๆนะครับ พอเวลาเรา ขึ้น ถึงหัวหลักนะครับ เส้นสุดท้ายจะเป็นเส้นที่ประมาณเส้นที่5หรือเส้นที่6เราก็ปล่อยให้ ต้นมะเขือของเรา เลื้อยเลยนะครับ จะปล่อยให้ ยอดมะเขือเลื้อยลงมามันก็จะไม่หักนะครับถ้าเราดึงรัด ต้นมะเขือของเรามันก็จะหักได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่มี แบบที่ว่าเป็นการโค้ง ของ เถามะเขือนะครับ เราต้อง วางเชือกฟางไว้ ให้ได้ระดับแล้วก็ไม่ต้องดึงรัดนะครับผม ช่อดอกก็ เริ่มเยอะแล้วนะครับ ออกมาให้ เห็นแล้วนะครับ ยอดก็ยังอ้วน ตอนนี้ความสวยงามก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับผม ก็ยังไม่ถึง 100% นะครับถ้าถึง 100% เมื่อไหร่ ก็แสดงว่าต้องได้ออกสู่ตลาดแน่นอนนะครับ คือผมให้เปอร์เซ็นต์ที่ว่าถ้าถึง100เมื่อไหร่ก็ต้อง ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับตอนนี้ผมให้ ความสวยงามอยู่ที่ 70% นะครับ ถ้าถึง100ก็แสดงว่า มะเขือเทศของผมต้องได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ แล้วอีก ชั้นที่4นะครับเราก็ต้องรอเวลา ให้มะเขือเทศของเรา พุ่งขึ้นมาอีกนะครับผม แล้วเราค่อยมาขึ้นเส้นที่4กันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระดับเส้นที่3นะครับหรือว่าชั้นที่3 สำหรับ วันนี้ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องเศกสกลชาแนลด้วยนะครับผม ชมคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เศกสกลด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขออำลาพี่น้องไปก่อน โชคดีจงเป็นของทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม